คุณพรวดีคุณจีราชตาคะจุดโรงพยาบาลชัยภูมินะคะเป็นอีกหนึ่งจุดที่มีรายงานว่านายกรัฐมนตรีจะเดินทางมาที่นี่เพื่อที่จะให้กำลังใจประชาชนและบุคลากรทางการแพทย์ในวันนี้ค่ะขณะที่บรรยากาศในช่วงเช้าวันนี้นะคะระดับน้ำที่ท่วมขังบริเวณนี้นะคะถือว่าลดระดับลงเล็กน้อยนะคะจากการสำรวจนะคะคาดว่าจะลงประมาณ10 เซนติเมตร ผู้ป่วยนะคะก็จำเป็นที่ต้องเดินเท้าเข้ามาภายในโรงพยาบาลค่ะ นี่เป็นการเดินทางเพื่อเข้ามารับการผ่าตัดตามนัดหมายที่โรงพยาบาลชัยภูมิค่ะผู้ป่วยนะคะต้องเดินลุยน้ำเข้ามาเพื่อเดินข้ามสะพานเข้าไปภายในโรงพยาบาลแม้จะมีเรือของเจ้าหน้าที่คอยบริการค่ะแต่ด้วยความยากลำบากในการขึ้นลงก็ทำให้ญาติผู้ป่วยนะคะเลือกที่จะนั่งรถเข็นข้ามสะพานแทนค่ะ จำนวนรถรับส่งนะคะที่อาจจะมีจำกัดและต้องใช้เวลาในการเดินทางทำให้รถไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนนะคะทำให้ชาวบ้านส่วนหนึ่งเลือกที่จะเดินเท้าเข้ามาภายในแทนเพื่อให้ทันเวลานัดหมายค่ะ
ลำบากค่ะ มาอันรถยางเนี่ยแหละจ้าสองขา รถจอดไปพูดกันละ
บ่มีรถเจ้าหน้าที่มาส่งฮอดหม่องนี้หรือ
บ่จ้า
คือบ่ถ่ารถเนาะ
อันรถเพิ่นไปหับทางอื่นอยู่จ้า
ส่วนระดับน้ำล่าสุดในเขตเทศบาลเมืองชัยภูมิตอนนี้จากการประเมินนะคะก็เริ่มลดลงอย่างน้อยประมาณ10 เซนติเมตรค่ะอุปสรรคอย่างหนึ่งในการระบายน้ำนะคะก็คือมวลน้ำที่ไหลมาสมทบทุกเส้นทางทำให้การระบายน้ำในเขตเมืองชัยภูมินั้นเป็นไปได้อย่างช้าๆค่ะ
ยังสถานการณ์ยังรุนแรงคือในเขตชุมชน เทศบาลเมืองชัยภูมิแห่งนี้เพราะว่า ลำน้ำที่อยู่บนเทือกเขาภูแลนคาไหลผ่านอ่างเก็บน้ำลำปะทาวตอนล่างเนี่ยยังสูงกว่าสปิลเวย์47 เซนติเมตรนะเมื่อวานนี้57วันก่อนประมาณ67เพราะฉะนั้นจะลดลงประมาณ10 เซนเพราะฉะนั้นน้ำพวกนี้ก็จะมาเติมทำให้น้ำปริมาณน้ำในเขต เทศบาลเมืองชัยภูมิเนี่ยไม่ลดลง
ส่วนภารกิจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีวันนี้นะคะจะเดินทางมาถึงเขตเทศบาลเมืองชัยภูมิในช่วงบ่ายค่ะโดยตามกำหนดการค่ะจะเดินทางมาติดตามสถานการณ์อุทกภัยและมอบสิ่งของเพื่อให้กำลังใจผู้ประสบภัยและบุคลากรทางการแพทย์ภายในโรงพยาบาลชัยภูมิค่ะ ค่ะคุณจีรชตาคุณพรวดีคะสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดชัยภูมินะคะทั้งในเขตรอบนอก รวมถึงในเขตเทศบาลเมืองชัยภูมินะคะเจ้าหน้าที่ชลประทานก็ได้คาดการณ์ว่าอีกประมาณ10วันจะกลับเข้าสู่สถานการณ์ปกติค่ะแต่ระดับน้ำที่ท่วมขังในจุดเขตเทศบาลเมืองชัยภูมิตอนนี้นานถึง5วันก็เริ่มทำให้น้ำนั้นมีกลิ่นเน่าเหม็นแล้วค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณกัญญารัตน์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ